بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلال شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุขความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ พี่น้องต้องใช้สติปัญญาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เรามาเพื่อที่จะใคร่ครวญ เวลาเราอ่านกุรอานเวลาเราอ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ใคร่ครวญก็คือดูความหมาย แล้วก็พินิจพิจารณา มันจะทำให้เราดำเนินชีวิตในดุนยานี้ ในสภาพที่ได้รับกับบาลาแล้วเนี่ยเราจะไม่ตกอกตกใจ และเวลาเราได้รับเนียมัตเราจะได้ไม่ดีใจ ก็แสดงว่าการที่เราจะเป็นบุคคลอย่างนี้ได้นั้น ก็จะต้องเป็นคนที่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ ฟังเรื่องราวของศาสนาดูเรื่องราวของศาสนาทุกวันนี้เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแก้ต่างกับอัลลอฮ์ได้เลยว่าเราไม่รู้ ใช่ไหมครับพี่น้อง ข่าวข่าวมันก็เข้าหูพี่น้องมุสลิมไทยจนทั่วไปหมดแล้วเอาประมาณสักห้าหกล้านคนเนี่ยรู้หมดแล้ว ว่าเขามีรายการทีวีสี่ห้าช่องด้วยกัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ถ้าเราเนี่ย จะไป แก้ต่างกับอัลลอฮ์ว่าฉันไม่รู้เพราะอะไรไม่ได้ ในมือถือก็มีหมด จะดูอะไรก็ได้หมดดูสิ่งชั่วดูสิ่งเลวดูสิ่งดีเลือกดูได้หมดเลย แต่มุสลิม จะต้องดูสิ่งที่ทำให้เรารอดในวันที่เราถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง ดูศาสนาฟังศาสนาและเก็บเอาไปคิดในเรื่องราวที่เป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ดำรัสของพระองค์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัตตะฮรีมอายะห์ที่หกฟังง่ายครับพี่น้อง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู พี่น้องต้องหยุดงานทุกอย่างเลยหูกำลังฟังอะไรอยู่เนี่ยต้องหยุดเลิกทันที เมื่อได้ยินอัลลอฮ์กล่าว โอ้บรรดากลุ่มชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลายเอ๋ย อัลลอฮ์เรียกใครครับ ตั้งประเด็นคำถามเลยว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกใคร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกคนอีหม่านแล้วก็ถามว่าเราอีหม่านแล้วหรือยังเมื่ออีหม่านแล้วต้องฟัง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอ้บรรดากลุ่มชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลายเอ๋ย กูอัมฟุสกุม จงรักษาตัวของเจ้า ถัดมาหลังจากตัวเรารักษาได้อย่างดีมีบทบาทในการเป็นมุสลิมและเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกสามารถจะทำในสิ่งที่ดีและให้ลูกหลานได้เห็นจะบริจาคก็ให้ลูกหลานได้รู้ให้เงินกับลูกหลานไปและให้บริจาคเพราะเราต้องจบชีวิตก่อนเขาโดยธรรมชาติ ใช่ไหมครับพ่อเนี่ยโดยธรรมดาแล้วก็บางครั้งก็ตายก่อนจากลูกทีนี้อีตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้แสดงบทบาทในการเป็นมุสลิมแสดงบทบาทในการเป็นมุมินให้ลูกได้เห็นหรือเปล่า ถ้าท่านแสดงบทบาทในการเป็นมุสลิมและในการเป็นมุมินให้ลูกได้เห็น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับท่านจบชีวิตเมื่อไรก็ตาม นะท่านจะสุขใจในกุโบร์เพราะตอนท่านมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ท่านส่งลูกหลานเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเพราะว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติจะเป็นเงินทองอะไรก็ตาม เราขอยืมมาจากอัลลอฮ์คืออัลลอฮ์ให้ขอยืมมาไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยอัลลอฮ์ให้ขอยืมมาใช่ไหมคำตอบคือใช่และเมื่ออัลลอฮ์ให้ขอยืมมาแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ก็จับจ้องดูว่า บ่าวของฉันเนี่ยที่ฉันให้เขาขอยืมทุกอย่างมาเนี่ยเขาจะใช้ไปในทางไหน ทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาเนี่ย อัลลอฮ์จะดูว่าเราจะใช้สมบัติไปในทางไหนถ้าท่านใช้ไปในทางของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ท่านมีคำตอบแล้วในวันที่ท่านจะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น เพราะท่านรู้ว่าทุกอย่างอัลลอฮ์ให้ขอยืมมาและอัลกุรอานเนี่ยบอกไว้ชัดเลยครับพี่น้อง บอกไว้ชัดเลยว่า วะอัมฟิกูมิมมาญะอะละกุมมุสตักลาฟีนะฟีฮิ ท่านทั้งหลายจงบริจาคเพราะท่านเป็นเพียงตัวแทนไม่ใช่เจ้าของนี่ไง โน่นของฉันนี่ของฉันไอ้นั่นของฉันท่านพูดผิดแล้ว ตามตัวบทหลักฐานบอกไว้ชัดเจนเลยว่าอัมฟิกูมิมมาญะอะละกุมมุสตักลาฟีนะฟีฮิท่านทั้งหลายจงบริจาคเพราะท่านเป็นเพียงตัวแทนไม่ใช่เจ้าของ และคนที่บอกว่าโน่นก็ของฉันนี่ก็ของฉันนี่ก็ลูกฉันคนโตนี่ก็ลูกฉันคนสุดท้องนี่ก็หลานฉัน เป็นหลานที่โปรดที่สุดแต่ไม่ได้ส่งเรียนศาสนาน่ะหลานโปรดได้ยังไง หลานโปรดเนี่ยคุณจะต้องได้รับดุอาจากหลานในวันที่แชร์หรือโต๊ะนอนในกูโบนั่นคือหลานโปรด แต่ถ้าท่านไม่ได้ส่งลูกหลานเรียนศาสนาอย่าพูดว่าหลานโปรดนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ฉะนั้นอย่าอายุฮัลลาซีนาอามานู โอ้บรรดากลุ่มชนที่อีมานแล้วทั้งหลายเอ๋ย กูอัมฟุสกุมวะอะลีกุมนารอจงรักษาตัวของเจ้าและครอบครัวของเจ้าให้พ้นนรก ยังไงแหละครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อตัวเราดีแล้วเป็นพ่อที่ดีแล้วเป็นแม่ที่ดีแล้วต่อไปก็คือลูกหลานทำยังไงล่ะครับพี่น้อง พอวันเสาร์วันอาทิตย์ โรงเรียนลูกหยุดสองวัน พ่อแม่น่ะมีโปรแกรมไหม ที่จะพาลูกไปฟังศาสนา พาลูกไปเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาน่ะ พ่อแม่ มีโปรแกรมแล้วหรือยัง พี่น้อง ถ้าลูกดื้อไม่ยากเลยเพราะเรามีตังค์ มีลูกสามคน จ้างเลยเอ้าวันนี้เยาะให้คนละห้าร้อย สามคนก็พันห้าขึ้นรถไปฟังศาสนากับพ่อกับแม่ ท่านอาจจะหมดเงินอาจไม่ถึงหมื่นหรอกครับ อาจจะได้ยินคำพูดที่ท่านคาดคิดไม่ถึง พอพาลูกไปฟังศาสนาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลูกบอกว่ายอ มะฉันสงสารยอนะฉันสงสารมะนะต่อไปไม่ต้องจ้างฉันแล้วฉันจะไปฟังเองจะพาน้องๆไปฟังศาสนา ฉะนั้นเรื่องดีๆนะมันต้องเกิดจากคนที่เป็นพ่อแม่ เกิดจากคนที่เป็นโต๊ะเป็นกีให้พี่น้องรู้ไว้ด้วยอย่าให้แต่เงินกับลูกอย่างเดียวแต่ไม่ให้ศาสนาของลูก นะอย่าเป็นพ่อแม่ที่ขายอาคิเราะห์ด้วยกับดุนยาของคนอื่น ลูกประกอบอาชีพทำมาหากินทำงานบริษัทโน้นเป็นตัวแทนบริษัทนี้ ไม่ใช่ความสุขเลยครับในอาคิเราะห์ สุขก็สุขแค่ดุนยาพี่น้อง ไอ้สุขที่เหมือนกับกาเฟสนะเราจะเอาอะ ไอ้สุขอย่างนี้กาเฟสมันก็สุขได้ ไอ้เราก็สุขได้ไอ้อย่างที่สุขอย่างนี้นะเราไม่เอา เราต้องสุขมากกว่าคนกาฟิริน บางครั้งเนี่ยสัตว์ที่เขาเลี้ยงเนี่ย เขากินดีกว่าเราอีก สัตว์ที่อยู่ในกรงเนี่ยมันกินดีกว่าเราเสือกินเนื้อใช่ไหมเรา กินปลาดูเรากินปลาร้า แต่เราไม่คิดเนี่ย ถ้าอยู่ยังไม่พิจารณาและอยู่ยังไม่ตึกตองนะพี่น้อง ยากครับที่จะเปลี่ยนจากการเป็นคนแขกแล้วมาเป็นคนอิสลาม ถ้าอ่านกุรอานแล้วไม่พิจารณาถ้าอ่านกุรอานแล้วไม่ตึกตอง ก็อ่านอายะเดียวพี่น้องตึกตองมันก็พอแล้ว ที่ผมพูดอยู่เสมอพี่น้องก็คงได้ยินคนทุกวันเนี่ย ส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยรักตัวเอง อย่ามาโม้เลยครับ ว่ารักตัวเองไม่รักหรอก เอ้าผมหยิบอัลกุรอานให้พี่น้องวิเคราะห์ อินซะกัรตุม ละอาซีดันนะกุม ถ้าเจ้าขอบคุณแน่นอนเราเพิ่มให้ เพิ่มให้ใคร เพิ่มให้ใครเพิ่มให้คนที่เราบริจาคให้เขาหรือว่าเพิ่มให้เรา เพิ่มให้เรา เรายังไม่อยากจะบริจาคเรายังไม่อยากจะต่อสู้ในทางของเรานี่ไงผมจึงบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รักตัวเอง ถ้ารักตัวเองคุณบริจาคไปที่คุณเสียสละไปสิก็รู้ๆกันอยู่ว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ทุกวันนี้อัลลอฮ์ให้เขายืมมาหรือท่านจะบอกว่าเป็นของท่านหรือท่านจะบอกว่าท่านหาได้มาด้วยความสามารถของท่านนั่นก็หกคำโตพี่น้อง ถ้าเราบอกว่าหาได้มาด้วยความขยันของท่านคนขยันในดุนยาต้องรวยหมด จริงไหมครับพี่น้องฉะนั้นพูดนะคิดด้วยพิจารณาด้วยอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.